กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับนักท่องเที่ยวหายไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จังหวัดเชียงใหม่จากสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบหนักกับผู้ให้บริการรถโดยสารสาธารณะล่าสุดโชเฟอร์แท็กซี่ของสหกรณ์นครล้านนาเดินรถทยอยคืนรถให้กับบริษัทไฟแนนซ์เนื่องจากแบกรับต้นทุนไม่ไหวไม่มีรายได้ทำให้ไม่มีเงินเพียงพอที่จะผ่อนรถโดยมีรายงานว่ามีการส่งคืนรถแท็กซี่แล้วเกือบหนึ่งร้อยคันนายบุญเนียมบุญทาประธานสหกรณ์นครล้านนาเดินรถบอกว่าสหกรณ์มีสมาชิกที่เป็นรถสองแถวสี่ล้อแดง สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า คันรถแท็กซี่ สามร้อยหกสิบแปด คันในช่วงที่ผ่านมาสมาชิกเหล่านี้ต้องได้รับผลกระทบต่อเนื่องตั้งแต่การเข้ามาให้บริการของรถแกร็บภาวะเศรษฐกิจล่าสุดยังมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนที่เป็นกลุ่มหลักหายไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้ทำให้รายได้ของสี่ล้อแดงและรถแท็กซี่หายไปเกือบครึ่งโดยเฉพาะแท็กซี่ที่เคยมีรายได้ปกติเฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน บาทเหลือเพียง ห้าร้อย บาทซึ่งรายได้ที่ลดลงทำให้ไม่มีความสามารถในการผ่อนชำระกับไฟแนนซ์เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อคันจนทำให้พากันทยอยคืนรถแล้วเกือบหนึ่งร้อยคัน ตำรวจภูธรภาคห้าระดมกวาดล้างและตรวจค้นยึดอาวุธปืนเถื่อนกว่า สามร้อยยี่สิบหก กระบอกป้องกันเหตุซ้ำรอยกราดยิงในห้างพฤติกรรมเลียนแบบอาวุธปืนสั้นและปืนลูกซองจำนวน สามร้อยยี่สิบหก กระบอกและเครื่องกระสุนปืนอีกจำนวนมากเป็นของกลางที่ยึดได้จากผู้ต้องหาในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือหลังจากได้ระดมกำลังตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเพื่อป้องกันคดีอุกฉกรรจ์คดีที่คนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามในการก่อเหตุอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆทำให้เกิดปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและความไม่สงบเรียบร้อยในสังคมพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุอาชญากรรมในหลายพื้นที่และพฤติกรรมเลียนแบบมีปัญหาอาชญากรรมต่างๆตามมาจึงสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรภาคห้าทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สถานีตำรวจดำเนินการระดมกวาดล้างอาชญากรรมอาวุธปืนอาวุธสงครามไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้ซื้อผู้ขายหรือครอบครองโดยผิดกฎหมายในห้วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีเป้าหมายในการตรวจค้น สามร้อยห้าสิบสาม เป้าหมายจากการตรวจค้นยึดของกลางได้อาวุธปืนอาวุธสงครามปืนยาว สองร้อยยี่สิบสาม กระบอกปืนสั้น ห้า กระบอกปืนอัดลม สามสิบสี่ กระบอกปืนปากกา หนึ่ง กระบอกกระสุนปืน สองพันหกร้อยสิบ นัดกระสุนปืนอัดลม ยี่สิบห้า กล่องนอกจากนี้ยังจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับทุกข้อหารวม สี่ร้อยเก้า หมายได้ผู้ต้องหาทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด คน กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ